สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Fingo ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ อัปเกรดเป็น PS นะฮะอัตโนมัติภายใน หนึ่ง นาที ซึ่งไม่ต้องรอนะฮะหลายนาทีเพื่อคำยืนยันจากแอดมินหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับ อย่างเช่นที่เราจ่ายที่ผ่านมานั่นคือ Banking ออนไลน์ประมาณนี้ฮะก็อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าท่านใดที่สะดวกลักษณะนั้นก็ก็คือปกติได้อยู่นะครับ ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าท่านใดที่ต้องการแบบสะดวกแล้วก็เร็วนะฮะก็สามารถที่จะชำระด้วยวิธีการนี้ได้นะครับ นั่นนั่นคือชำระด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะฮะเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าระบบระบบเขาตัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะฮะ PS ก็จะขึ้นอัตโนมัติเลยทันทีเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องรอนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปอัปเกรดนั้นนะครับ ขอให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างก่อนนะครับ เพราะว่าบาง user นะครับเขาจะไม่อัปเกรดเป็นภาษาไทย หรือบาง user เขาอัปเกรดให้แล้วนะฮะ ถ้าหากว่ามันเป็นภาษานี้อยู่ หรือเป็นภาษาไทยก็ดีนะฮะ เราก็ต้องเลือกดูทุกครั้งนะฮะ เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วก็เลือกเลือกช่องที่เขียนว่า multi country นะฮะ นั่นคือเลือกประเทศนะฮะ ก็คือเลือกประเทศของเรา ขอให้เรากดตรงนั้นเลยนะครับ กดเพื่อให้เราเลือกเป็นประเทศไทยของเรานะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ เป็นประเทศไทย กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ confirm แล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับ โอเค พอเรากดตรงนี้นะฮะ ระบบก็จะอัปเดตอัตโนมัติให้กับเราเลยนะครับ เป็นประเทศไทยแล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับ โอเค ขอให้เราไปที่ช่องอัปเกรดเลยนะครับ กดเลยนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็เลือกสินค้านะฮะ จะอยู่ช่องนี้นะครับ สินค้า ขอให้เราเลือกสินค้านะครับ สินค้าจะมีอยู่นะฮะที่เป็น item gift pack นะฮะ จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็สินค้าก็จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเลือกของการอัปเกรดนะครับ สมมุติว่าหากว่าเลือกเป็นเลือกเป็นกระเป๋านะฮะ ก็ให้เรากดที่ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกคำว่าชัวร์กดคำว่าชัวร์นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเห็นเนี่ย ก็คือซื้อตอนนี้นะฮะ ก็ขอให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ โอเค พอกดไปแล้วเนี่ย ก็คือเราก็ใส่เบอร์โทรให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้นะครับอันนี้คือใส่ไปแล้วนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่าง แล้วก็ให้เรากดคำว่าส่งนะครับ กดไปเลยนะครับ พอกดมาแล้วนะครับ ปกติที่ผ่านมาเราก็จะจ่ายด้วยวิธีออนไลน์นะฮะ อันนี้คือก็คือจ่ายได้นะฮะปกตินะฮะ ก็คือตามความสะดวกของหลายๆคนเลยก็ก็ได้นะครับ แต่ว่าบางท่านก็ต้องการเร็วอะไรประมาณนี้ ก็จะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งให้เขานะครับ นั่นคือขอให้เรากดไปที่ไทย Pay In นะฮะ กดไปเลยนะครับ พอกดมาแล้วนะครับ ขอให้เราเลือกธงนี้ก่อน เพราะบัตรเครดิตมันจะอยู่ในธงนี้นะฮะ นั่นคือธงมาเลเซียนะครับ ขอให้เรากดตรงนี้นะครับ โอเค พอกดมาแล้วนะครับ ขอให้เราเลือกที่บัตรเครดิตการ์ดนะฮะ ก็คือนะฮะ แล้วก็กด Pay ด้านล่างนี้นะครับ กดเลยนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ เอากดนี้ก่อน <laughs> ขออภัยแล้วก็กด Pay นะครับโอเค แป๊บหนึ่งนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับขอให้เราเนี่ยใส่เลขบัตรของเรานะฮะ เลขที่อยู่บนบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตก็ตามนะครับแล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับแล้วก็ใส่ เดือนที่หมดอายุนะฮะแล้วก็ปีที่หมดอายุเหมือนกันนะฮะที่อยู่บนบัตรเรานะครับแล้วก็กด submit นะฮะ กด submit ด้านล่างนี้นะครับกดไปแล้วก็จะมีข้อความอยู่ว่าให้เรากดเลข โอ ที พี ของธนาคารเพื่อส่งมาที่ข้อความเรานะครับแล้วก็เอาเลขนั้นน่ะก็มาใส่เข้าไปแล้วก็ submit ไปนะครับแล้วก็จะมีเลขสามตัวที่อยู่หลังบัตรเรานะครับที่อยู่ในช่องเวลาเราที่อยู่ในช่องที่เราเซ็นเซ็นชื่อเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับก็คือเลขสามตัวก็เอาเลขนั้นใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็ submit ไปก็ถือว่าเป็นอันว่าเรียบร้อยนะฮะระบบก็จะตัดอัตโนมัตินะฮะในการตัดเงินแล้วก็ PS ก็จะขึ้นอัตโนมัติทันทีเลยเป็น PS เลยนะครับซึ่งไม่ต้องรอว่าประมาณกี่นาทีกี่นาทีที่จะอัปเกรดให้กับเรานะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการสะดวกรวดเร็วลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าต้องการที่จะอัปเกรดแบบที่มีอยู่ในเวลานี้คือ online banking ก็คือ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  ทำด้วยวิธีการนั้นก็ได้อยู่นะครับนั่นคือปกตินะครับโอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ